ฝากมาจากบ้านทุกคนมาจากสบปลาวอันนี้หอยทุกคนหอยจูบอันนี้ปลาแหงทุกคนปลาแหงอันนี้เห็ดทุกคนเห็ดธรรมศาสตร์เห็ดดินทุกคนนี่น้ำไม้อันนี้น้ำไม้ลาย,นนายลทุกคนไม้ทุงน้ำไม้ทุงทุกคนน,นี่กอยทุกคน coi đi hảo ông nó không con rồi, rồi. <laughs> Làm vấn đó, con Làm Hết, hết xong phùng Nếu lại Con ở nằm ของฟางมาจากบ้านนะคนน่าไม่ทวงลายทุกคนตัวคนวยยต่อไปนี่ของฟางมาจากบ้านนะคนมีมะขามทุกคนมากใหญ่ขนาดทุกคนมะขามเนาะผู้ดีเสียทุกคนตัวน,นี่ผู้ดีสมน,นี่มาขับปลอมเลยทุกคนขับปลอมทุกแตคนขับปุ่นทุกคนขับปุ่นแหง่ง ขนมจีนแหงทุกคนฝากมัตตาบาลทุกคนฟองทุ่งทุกคนป่นแหงคทุกคนเหมือนกันยังมาเห็ดขนมจีนกินทุกคนเห็ดกระปุนกินทุกคนชมอะไรทุกคนชมกระเพ่นแหงทุกคนข้าวนำกันเลยทุกคนติ๊บแซ่นตุ่มละไมทุกคนของฝากมัตตาบาลทุกคน ปูนาทุกคนนี so so bank, however, ่ส <sh am gloss noise> ืบเสียกันปูนาปูนาของฟ้ามัจจุบันทุกคนขงฟ้ามัจจุบันทุกคนอันนี้เจ้ากบทุกคนหรือว่าปลกบสืบเชียกันทุกคนขารำกันเด้อทุกคนปูนาสืบเสียทุกคนตุ่มละไมทุกคนสืบเสียงตุ่มละไมไหลทุกคนขารำกันเด้อทุกคนกราบสวัสดีสวัสดีพบกับรายการชแนล ทำกันเด้อทุกคนต้มน้ำใหมทุกคนอันนี้ปูนาทุกคนปูนาฝากมาจากบานทุกคนของฝากมาจากบ้านนี่ก็เจยวกบทุกคนน้อพี่กบเด้วอันนี้ต้มน้ำใหมทุกคนต้มน้ำใหม่ลายทุกคนน้ำไม่ลายน้ำไม่ลายนิ่มน้าไม่ลายนี่ม ข้าวนำกันทุกคนทีมมันนำใหม่ก็ทุกคนใหม่องฝากมาต่บาทน,นิ่มทุกคนเนื้อแบบพูดสมชัยนำกัน hai mươi ba được con sắp xếp tụm năm mày nữa con chào cục nhà năm cái nữa con กัน้วกันทุกคนใช่ปูนา่ามั้งมันเนี่ย้่งทุกคนูนาปูนาทุกคนปูนา <Yes. S 1> พี่คนกูนกมาเลยนดวยี่นคนขัดมันแยกไบซื้เสนนมกันนะคุกัน มันปุนาปุนาคับเปนกบ แดดวนมันกิปนมาบริกิจเดิมปนกบเอ้ยนกระปูปนกระปูปปจับอ่องแสบขึ้น Chào con man จิบแชล์รกันทุกค,คนเราจะเบ่งกาแากุ้ไลค์กุ้งแซลแซดปลาไข่เป็นกำลังใจและชิปตัวแปรได้ดทุกทคนจิบแชร์รำกันขาดการตอนเทียงทุกคนอาหารบ้านๆวองฝากมาจากบ้านทุกคนแซบอาหารบ้านหน้าทุกคน เป็นจะเป็นไม่ยองอ่ะแซ่บอ่เอกับแซ่แจกระปูทั้งแซบนั้งขาวเ่ะแี่กับปูรับ

การันเอากันเสียบจตู้นหม

หอนอย่ที่ปอนกับปากอไี้บุลรีปากเคยปะหอนอยู่น้ำมันกระปูทุกคนกระปูกระป่กะปนกบรนทุกคนเจ็บแฉบ ก็แล้วไปก่อนนะจอยคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย